ไว้ยัง โอ้ หน่อไม้อยู่สวนมีเยอะแยะ เอามาทำหน่อไม้ดอง <laughs> ทำหน่อไม้ดอง เอาเกลือใส่หน่อไม้แล้วขยำ ขยำให้มันอ่อนลงแล้วก็ใส่กระปุกให้มันเต็ม ปิดให้แน่น ถ้าทำใส่เกลือน้อยมันเปรี้ยวเกิน แต่ใส่เกลือเยอะ หน่อไม้มันก็เปื่อยหมด ใส่ขวดโหลแล้วกดให้มันแน่น ทีนี้หน่อไม้ดองทำเสร็จแล้วนี่ ทำเสร็จแล้ว เอาไว้ 2 อาทิตย์ก็กินได้ เอาไว้ปีหน้าก็กินได้